สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับวันนี้ลุงน้ำตาลก็มีภารกิจ มาล้างตู้น้ำตู้นี้นะครับตอนนี้ลุงน้ำตาล ก็ได้ถอด ถอดตู้ออกไปแล้วนะครับถอดถังข้างในก็เดี๋ยวจะมาทำความสะอาด พวกด้านในนี้นะครับ เนี่ย ก็เดี๋ยวทำความสะอาดส่วนเนี้ยถังก็กำลังเอาไปล้างอยู่แล้วก็ กระบอกนะครับกระบอกกรอง เอาไปล้างอยู่นะครับ ก็มาภารกิจวันนี้ของลุงน้ำตาลนะครับในวันที่ฝนตกโปรยปลาย นะครับเดี๋ยวมาทำความสะอาดกัน ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็นำถังนะครับด้านในออกมาล้าง แล้วก็ทำการเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับ ลูกลอยตัวนี้มีปัญหานะครับ ไม่สะอ่าไม่ตัดน้ำ ก็น่าจะเป็นที่สวิตช์ limit ด้านในนะครับมีปัญหาก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตู้ด้านในนะครับตู้น้ำเงินเนี่ยก็ ทำความสะอาดภายนอก ภายในเนี่ย อันนี้ภายนอกนะครับก็ทำความสะอาดได้ประมาณนี้เพราะมันไม่ออกละ ก็ทำความสะอาดได้ประมาณนี้นะครับก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ภายในก็นี่นะครับ ก็ล้างทำอาหารเช็ดทำความสะอาดได้ประมาณนี้ นี่นะครับ ไส้กรองก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ ไส้กรองก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ นี่นะครับก็ทำความสะอาดได้ประมาณนี้นะครับ ด้านคงด้านข้างก็พยายามเช็ดฝุ่นนะครับไม่ให้มีฝุ่น แต่จริงๆอยู่ข้างถนนแบบนี้ยังไงก็เช็ดไปก็ไม่เกินสามชั่วโมงถ้าฝนไม่ตกนะครับยังไงก็ ยังไงก็ฝุ่นเยอะเหมือนเดิม เพราะว่ามันอยู่ติดถนนนะครับเนี่ยรถวิ่งตลอด ยังไงก็เดี๋ยวก็ฝุ่น จับเหมือนเดิม อันนี้แค่ทำความสะอาดคร่าวๆนะครับ ตู้ตัวนี้เป็นเอเชียวอเตอร์นะครับก็เป็น อาร์ โอ แร่น้ำแร่นะครับก็ โอเคอายุก็หลายปีแล้ว ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาใส่กรองนะครับ เพราะว่ากรองเนี่ย พวกไส้กรองพวกอะไรก็ล้างไว้โน่นหมดแล้วเนี่ย พวกกระบอกนะครับกระบอกใส่ไส้กรองก็ล้างทำความสะอาดไว้นี่หมดละ ไปเดี๋ยว เอา อะไรใส่ก่อนดีเอาถังใส่ก่อนดีกว่าไป เดี๋ยวเอาถังใส่ก่อนนะครับ ก็ หลังจาก เปลี่ยนลูกลอยตัวนี้นะครับเอาถังกลับใส่เข้าไป ที่ตู้ ลูกลอยตัวนี้ไม่ได้เสียนะครับเสียแค่ตัวเดียวก็เลยเปลี่ยนแค่ตัวเดียว เปลี่ยนลูกลอยตัวนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยว จะเอากรองเข้ามาใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พี พี เมมเบรน คาร์บอน อันนี้เป็นชุดกรองน้ำแร่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนอีกตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวไปเอาชุดกรองมาใส่กันชุดกรองจะอยู่ด้านโน้นนะครับ นี่นะครับชุดกรอง ก็มีหลายราคานะครับแล้วแต่ว่าใครไปซื้อของแพงของถูก ชุดกรองมันจะมีหลายราคามากมีแพงมีถูกนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาตใส่เดี๋ยวให้แม่บ้านแกะตัวนี้ แกะเลย อันนี้จะใส่ตัวที่หนึ่งครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับกระบอกของเครื่องกรองเนี่ย ใส่สลับกันไม่ได้นะครับ กระบอกของเครื่องกรองเนี่ย เนี่ยลุงน้ำตาลจะเขียนเบอร์ไว้ กระบอกของเครื่องกรองเนี่ยใส่สลับกันไอ้ไม่ได้นะครับเพราะว่าใส่เลย
ทางไหนก็ได้ใช่ไหม
ทางไหนก็ได้ กระบอกของเครื่องกรองเนี่ย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูนะครับคือ มันจะใส่อาจจะใส่สลับกันไม่ได้นะเพราะว่าถ้าใส่สลับแล้วมันจะขันไม่สนิทนะครับ เนี่ยอันเนี้ยลุงน้ำตาลเขียนไว้ตัวที่หนึ่งใช่ไหม ตัวที่หนึ่งลุงน้ำตาลคือตัวนี้ คือถ้าเอาตัวนี้มาใส่ตัวที่สองตัวที่สามมันจะใส่กันไม่สนิทนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆท่านใดมีตู้น้ำหยอดเหรียญนะครับก็คือเวลาใส่ห้ามใส่สลับกันนะครับถ้าเราถอดจากตัวไหนเราต้องเอากระบอกเนี่ยใส่เข้าไปที่ตัวนั้นนะครับถ้าใส่สลับปุ๊บมันจะ ไม่สนิทน้ำมันจะซึมนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาตใส่ กระบอกน้ำเข้าอ่าใส่กรองเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่กรองใส่อะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดน้ำเข้าใส่ โอเค ก็เดี๋ยวเปิดน้ำเข้าใส่นะครับ มาน้ำเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กกัน โอ้ ไป เนี่ยน้ำไหล ไหลคล่องนะครับไหล เนี่ยเห็นไหมไหลแรงนะครับถ้ากรองสะอาดน้ำจะไหลแรงนะครับ ถ้ากรองไม่สะอาดน้ำจะไหลเบา แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ถ้าดึงขึ้นมันจะหยุดนะครับ หยุดไหม โอเคเนี่ยเห็นไหมลุง ถ้าลูกลอยมันขึ้นถ้ามันใช้ได้อ่ะ มันจะหยุดใช่ไหมเห็นไหม
จะหยุด
เนี่ย ถ้าปล่อยลง น้ำมา ตัวเนี้ยมันเสีย เนี่ยตอนนี้ครับปล่อยน้ำเข้ามาเพราะว่าตัวเนี้ยจะส่งถ้าลูกลอยมันน้ำเต็มนะครับมันดันขึ้น
โอ้เมื่อกี้เนี่ยลืมให้ไปซื้ออะไรเมื่อกี้เนี่ย
น้ำจะหยุดนะครับ น้ำจะหยุดถ้าเรา น้ำมันเต็มปุ๊บมันดันขึ้นน้ำจะหยุด ตอนนี้ไหลมาแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงปั๊มกัน ปั๊มทำงานหรือเปล่า ทำงานอยู่นะครับแต่เสียงเงียบมากเลยปั๊มตัวนี้ นี่นะครับตอนนี้น้ำไหลแล้ว เห็นไหมถ้าลุงน้ำตาลดึง หยุดทันทีครับเนี่ยดึงลูกลอยขึ้นจะหยุดทันทีน้ำจะไม่ทำงาน นี่นะครับมันการทำงานของก็คือพอเวลาน้ำเต็มมันจะตัดนะครับ ก็โอเคเรียบร้อย ทีนี้ ก็มาดูรอน้ำเต็มตอนนี้นะครับสถานะไฟเนี่ย มันจะขึ้นว่าออฟนะครับ เพราะว่าน้ำมันยังไม่เต็มถังลูกลอยมันจะดิ่งลงไป ลูกลอยของตัวนี้นะครับเนี่ยลูก ลูกลอยตัวเนี้ยมันจะดิ่งมันจะขึ้นว่าออฟ แล้วทีแรกทีเนี้ยลุงเขาว่า น้ำไม่กินไอ้ไม่หยอดน้ำไม่เอ่อหยอดเหรียญไม่ได้หยอดเหรียญแล้วไหลก็คือนี่นะครับถ้ามันขึ้นสถานะออฟหยอดไปไงก็ไม่กินนะครับตัวหยอดเหรียญไม่ได้เสีย อ่ะอันนี้ก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยละ สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาลก็มาล้างตู้น้ำ เปลี่ยนกรอง ล้างตู้น้ำทำความสะอาดตู้น้ำเปลี่ยนกรองล้างถังนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกลอยตัวนี้ ซึ่ง ก่อนหน้านี้น้ำไม่ตัดน้ำมันจะล้นออกเพราะลูกลอยตัวนี้เสีย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับใช้งานได้ปกติ เดี๋ยว ยังไง วันนี้ลุงน้ำตาลก็ต้องขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ว่าลุงน้ำตาลจะไปทำอะไรที่ไหน มาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ